สวัสดีครับ วันนี้นะครับลูกค้านำรถ Swift นะครับมาติดตั้งตัวกล้อง A800 นะครับของ 70mai เป็น 4K นะครับก็จะเป็นกล้องที่บันทึกด้านหน้ารถแล้วก็ด้านหลังรถนะครับ ตัวกล้องจะติดอยู่ที่ตัวกระจกนะครับ ตอนนี้ทางช่างของเรานะครับ จะทำการรื้อพวกชุดสายไฟของตัวกล้องเก่าของลูกค้าก่อน ด้านหน้าตอนนี้นะครับ ช่างหนึ่งก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตำแหน่งนะครับ ก็รอชุดสายไฟด้านหลังนะครับ ก็เก็บชุดสายไฟไว้ในคอนโซลนะครับ ช่างหนึ่งก็กำลังเดินชุดสายไฟด้านหลังนะครับ เพื่อที่มาที่ด้านหลังนะครับประมาณนี้เลย ส่วนตัวนี้จะเป็นกล้องด้านหลังนะครับ บันทึกด้านหลัง ที่เราเดินมาในคอนโซลแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะนำชุดสายไฟนะครับ เดินตามท่อนี้นะครับ ไม่ให้เกะกะสายตานะครับ แล้วก็มาโผล่แค่ตรงนี้จุดเดียวนะครับนี่เลยตำแหน่งของตัวกล้องนะครับ ก็สามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะครับ ลูกค้า ข้อดีของตัวกล้องที่อยู่ในรถนะครับ ก็จะให้ตัวกล้องนะครับ มีความคงทนนะครับ ในการใช้งานที่ยาวนานขึ้นฝนตกนะครับ ตัวกล้องก็จะไม่มัวนะครับ ก็สามารถที่จะบันทึกได้ภาพอย่างชัดเจนนะครับ ไปดูตำแหน่งของตัวกล้องนะครับ ที่ติดตั้งด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้ตำแหน่งก็จะอยู่ด้านหน้าอย่างนี้เลย เราก็จะเก็บชุดสายไฟให้เรียบร้อย กล้องตัวนี้นะครับก็รองรับคุณภาพถึง 4K เลย ด้านหลังก็จะเป็น Full HD ตำแหน่งชุดสายไฟนะครับ เราไม่ต้องมาเสียบตรงนี้นะครับ ก็คือใช้ตัวอะแดปเตอร์ซ่อนไว้ในตัวคอนโซลได้เลยนะครับ เราเก็บชุดสายไฟไว้ในคอนโซลประมาณนี้ การติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินชุดสายไฟทำการ format card นะครับ ก่อนทำการบันทึก สามารถกดตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ตัวกล้องด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับมุมมองได้ประมาณนี้นะครับมีฐานนะครับ ที่ติดกาวสองหน้าติดกับตัวกระจกรถนะครับ พอเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้นะครับก็หน้าต่างจะเป็นประมาณนี้นะครับก็สามารถกด3จุดด้านบนนะครับ เพื่อทำการตั้งค่าได้ เวลามันไม่ตรงสามารถกดตรงเวลานี้แล้วก็ยืนยันนะครับ เพื่อทำการซิงค์เวลา โทรศัพท์นะครับ ให้ไปที่ตัวกล้องนะครับ ประมาณนี้เลย เลือกภาษาได้นะครับ ภาษาไทยก็มีนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราอยากดูอัลบั้มนะครับ เราก็กดตรงนี้ได้เลยนี่ครับ เราก็ไปที่กล้องปกตินะครับ ก็จะมีกล้องแยกนะครับ กล้องด้านหน้ากับกล้องด้านหลัง เนี่ยครับ ก็จะมีกล้องด้านหน้านะครับ ประมาณนี้เลย ถ้าเราจะทำการดาวน์โหลดกดตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ รอให้มีการดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ประมาณนี้เลย กล้องด้านหลังคือตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับ ดูไฟล์วิดีโอ ถ้าลูกค้าคนไหนนะครับ สนใจที่จะติดตั้งตัวกล้องนะครับ ก็ ยินดีให้บริการนะครับ ให้คำแนะนำตัวกล้องนะครับ หรือว่าลูกค้าจะนำกล้องมาติดตั้งเองก็ได้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ